บอกว่าจะไปเขานะ
นอนแล้วละเมอไปก่อนเลยปะล่ะ
เรามาแบบไม่รู้ตัว
เดี๋ยว
อ้าว ตั้งสติตรงนั้นตั้งสติก่อนห้าสี่สามสอง action
ณคาสิโนแห่งหนึ่งณประเทศมาเก๊าปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามมีเซียนพนันสองคน คนหนึ่งมาจากประเทศมาเลเซีย ชื่อติงลี่ ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นนักสาวพนันหญิง มาจากประเทศเวียดนามชื่ออาชี
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาชี มาจากประเทศเวียดนาม
สวัสดีครับ ผมติงลี่ครับ
ดิฉันเป็นเซียนพนันที่เก่งที่สุดในเอเชียนะคะ
คุณคิดเหรือว่าคุณจะเก่งที่สุด คุณรู้แล้วเหรือว่าผมเนี่ยนะชนะมาแล้วทั่วโลก
งั้นเรามาลองกันดูสักตั้งไหมนะคะ
ได้
ได้ได้
จะเลือกอะไรดี ก้าวเก หรือว่าอะไรที่คุณถนัดคุณว่ามาเลย
อะไรก็
เริ่มต้น
คนภาคมีสมาธิด้วยแล้วไป
อะไรก็ได้ค่ะ ดิฉันได้หมด
งั้นแจกไพ่เลยแล้วกัน คุณมีเท่าไหร่ ยังมาช้า
สมาธิลูกสมาธิอยู่กับคู่ของเรา
ฉันมีล้านแปดหยวน
คิดเหรอว่าล้านแปดหยวนเนี่ยจะพอ
พอไม่พอก็ลองดูสักตั้งดีกว่าค่ะ
ออมผมไปยืมก่อนไหม
อย่ามาทำเป็นพูดมากเลย เล่นเลยดีกว่า
ได้งั้นแจกไพ่ตึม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 
อยู่กับผู้ไม่ต้องสนใจเพื่อน
หลังจากได้ไพ่นั้นทั้งคู่ก็เล่นกันอย่างตั้งใจ ตึม ไปมา คุณเปิดก่อนสิ คุณเปิดก่อนสิ
ฉันจะให้คุณเปิดก่อน
ฉันไม่เปิด ไม่ใช่ผมไม่เปิดหรอก ไพ่ผมเหนือกว่าคุณแน่นอน
ไพ่ฉันซี่เหนือกว่า
งั้นลองดู
งั้นเรามาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า
โอเคหนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
เป็นยังไงล่ะ
เสมอเถอะ
โอเค ไม่เป็นไร ผมว่านะ เราเลิกเล่นการพนันกันเถอะ ผมรู้สึกชอบคุณมาชอบคุณขึ้นมาแล้วล่ะ
ดีสมาธิลูกปั๊มอ่า
จริงเหรอ ฉันก็ชอบคุณเหมือนกัน
ไม่ต้องเขินหรอกแม่สาวน้อย ผมเนี่ยนะ หลงรักสาวเวียดนามมานานแล้ว ผมอยากจะกอดคุณสักครั้งหนึ่ง
ใจเย็นๆสิคะ
เราไปทานอาหารกันไหม
แหม ไม่จองห้องอะไรก่อนเหรอ พอก่อน
คุณอยากทานอะไรครับ
ก็ต้องอาหารเวียดนามสิคะ
โอ้ผมว่า ไปทานอาหารมาเลเซียกันไหมครับ
อ๋อ ก็ดีค่ะดิฉันไม่เคยลองเลย
ณสี่แยกมาเก๊า
อ้าวคัดโอเค ดี ดีลูก แต่สมาธิอยู่มากๆปั๊มต้องอยู่กับคนตรงหน้าสมาธินะลูกนะอ่าพี่หนิมสมาธิดี คนภาคก็ต้องมีสมาธิด้วย ยังไงเข็นมันต่อไปให้ได้ แม้จะขำเองอะไรยังไงก็แล้วแต่ อ้าวคู่ต่อไปมาอ้าวมาเป็นคนดู
โดนแน่
วันนั้นอะไรยังไม่รู้เรื่อง
ดีแล้วน่ารักดีออก ขอสมาธิเท่านั้นเอง อย่าลืมนะ The show must go on นะลูก จะขำขำอะไรต้องผ่านมันพ้นไปมันไปให้ได้ โอเค พร้อม ห้า สี่ สาม สอง action
เริ่มยังไง
เอา
นางสาวอิสรีเพิ่งจบจากมัธยมศึกษาปีที่หกและนายอากิระเพิ่งจบจากมัธยมศึกษาปีที่หกสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แห่งหนึ่งและในวันรับน้องนี่เองเขาทั้งสองก็ได้พบกัน สวัสดี คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ฉัน ฉันชื่อ ฉันชื่อหนูนา แล้วนายล่ะ
เรา เราชื่ออากิระแต่ว่าเพื่อนๆเรียกเราว่าไอ้เบื้อ
โอเคสมาธิสมาธิเมื่อกี้สมาธิ ต่อต่อ ต่อสมาธิแล้ว
เธอ เธอ เธออยู่คณะอะไรอ่ะ
เราเหรอ เราเรียนบริหารธุรกิจ แต่ไม่รู้จะไปบริหารอะไรได้หรือเปล่าเลยเนี่ย แล้วเธอล่ะหนูนาเรียนคณะอะไร
เราเหรอ เราเรียนคณะนิเทศ
อืมนิเทศได้ข่าวว่าที่นั่นสาวสวยเยอะนะ
อ๋อ เราไงเราก็สวยไม่ชอบเราเหรอ
ว่าแต่หนูนา เธออะ สวยจริงๆด้วยนะ
เอ้ย อย่ามาชมกันอย่างนี้ดิเขินนะ
คือ เรา ชอบต้นขาของเธอมากเลยอะ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะต้นขาเรามีเสน่ห์เหรอ
ใช่เราอะ ชอบ ชอบชอบเธอมากเลยนะ
เราว่า เราว่าเธอก็น่ารักแบบหื่นๆดีนะ เราก็ชอบเหมือนกันเลย
เอ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงเลย
ถ้างั้นเรา เราขอเราขอดมดมเท้าเธอหน่อยได้ไหม
จะดีเหรอ
ดีสิเราชอบกลิ่นเท้าผู้หญิงที่สุดเลย
จะเอาขาหน้าหรือขาซ้ายดีอ่ะ
คือเราอะ ชอบข้างซ้ายมากผู้หญิงทุกคนที่เราดมมาเราดมแต่ข้างซ้ายตลอดเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้สองขาเลย พิเศษ
ถ้างั้นถอดถอดรองเท้าก่อนสิ
เธอถอดให้เราแล้วกัน
และอากิระก็ค่อยๆถอดรองเท้าของเธอ
หอมไหม
ขนาดอยู่ไกลขนาดนี้ กลิ่นยังรันจวนมาก ถ้ายังไงขอเราดมอีกข้างหนึ่งด้วยได้ไหม
ได้เลย
โอ้ มันหอมมากๆและอากิระก็ก้มเข้าไปใกล้รองเท้านั่นอีก
เหรอ เธอชอบกลิ่นรองเท้าเราใช่ไหม
ชอบมาก และอากิระก็วางรองเท้านั้นลง แล้วก็ใส่รองเท้ากลับคืนให้กับหนูนา
งั้นพรุ่งนี้เธอมาดมรองเท้าเราอีกได้ไหม
ได้ได้เลยได้เลยแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะเราจะต้องมาดมรองเท้ากันอีกและเราอ่ะให้เธอดมรองเท้าของเราด้วย เอาไหม
จะดีเหรอ
ดีสิเราจะได้ รู้กลิ่นของกันและกันไง
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่เดิมนะ
ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะหนูนาเดี๋ยวเรากลับไปเรียนบริหารต่อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ เดี๋ยวเอาคืนเอาคู่ต่อไปมา
เปลี่ยนบทเปลี่ยนบทเปลี่ยนบท
ขนจมูกของเธอ